น่ากลัวมากครับ โอ้มาวันที่เก้า เก้าพฤษภาคม กำลังขึ้น มีไพลอตโอ้โหสนามบินหรือเปล่าโอ้น่ากลัวมากสูงมาก ยิวไม่กล้ายืนสะพานยิวไม่กล้าโอ้โหพ่อ ขาสั่นเลยครับลูก มันสูงเกินครับ กลัวความสูงมากเลยครับ รู้สึกว่าบันไดนี้น่ากลัวมาก ความรู้สึกมันแบบน่ากลัวจริงๆแม่ ขาพ่อสั่นเลยแม่โอ้โหน่ากลัวมาก
ขาพี่ไม่สั่นจ้ะ
ขาพ่อน่ะสั่นนะลูก พ่อเดินไม่ได้เลยลูกขาสั่นโอ้ พี่เกผมกลัวความสูงเหมือนกัน
จริงเหมือนกันเลย
ผมเนี่ยรู้สึกแบบขา ขาผมสั่นดึกๆเลย
ไม่กลัวความสูงหรอก
แม่พี่เก๋ผมรู้สึกว่าผมเดินไม่ออกเลยเมื่อกี้
สี่ชั้นน่ะ พี่ก็พี่ก็กลัวแต่พี่เป็นคนกลัวความสูงพี่ก็รู้ตัวนะเมื่อกี้ความอยากขึ้น
โอ้ผมเดินไม่ออกเลยพี่เมื่อกี้ ขาสั่นดึกๆเลย โอ้แต่ว่าพอเห็น
สร้างได้ไง
พอเห็นอะไรน่าดูแล้วมันก็หายสั่นเอง
ไอ้ขึ้นไม่เท่าไหร่